การประมูลเครื่องเพชรของ Emily Will Jewelry จบลงที่ราคา ห้าแสน บาท และผู้ที่ประมูลได้ไปก็คือองอาจ นี่นายจะเอาไปเปย์สาวที่ไหนเนี่ย ไอฟ้าเอ่ยถามเพื่อนชาย ขณะที่มอบชุดเครื่องเพชรให้กับองอาจ เพื่อให้ทางสมาคมและนักข่าวได้ถ่ายรูป ไม่ใช่คนที่เธอต้องกังวลหรอกนะ องอาจกล่าวตอบ เขารู้ว่าไอฟ้ากับหมอพลอยเลิกกันแล้ว ถึงจะไม่รู้รายละเอียด แต่เขาก็ดูออกถึงความกังวลนั้น ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าเครื่องเพชรชุดเล็กๆแค่นี้ จะได้ราคาประมูลถึงห้าแสน เพชรไพลินหันไปกล่าวกับน้องสาว ค่ะ และนั่นเป็นคำตอบที่เธอได้กลับมา ทำให้เธอต้องหันไปมองหน้าของผู้ที่เอ่ยตอบคำถามนั้น เป็นอะไรหรือเปล่าหมอ พลอยไม่น่ามาที่นี่เลย ไม่น่ามาเลยจริงๆ พลอยไพลินเอ่ยตอบ พลางใช้นิ้วปาดเช็ดน้ำตาบนใบหน้า ซุบซิบอะไรกันนะเรา เสียงดังมาจากทางด้านหลัง ซึ่งนั่นเป็นเสียงของเพชรลดา และการเอ่ยถามลูกสาวของเธอ ทำให้นพดลที่ตอนนี้นั่งหน้านิ่วคิ้วขมวดอยู่ ต้องเหลือบตาไปมองลูกสาวทั้งสองคน ก่อนที่จะลุกเดินออกไปด้วยท่าทีที่ดูหงุดหงิดใจ อ้าว นี่ก็เป็นอะไรไปอีกคน เพชรลดากล่าวพลางมองตามสามีที่เดินออกไป การประมูลสินค้ายังคงดำเนินไปเรื่อยๆ หลังจากเปลี่ยนชุดแล้ว ไอ้ฟ้ากับภัสสรก็เดินมาลาแม่ เพื่อขอกลับก่อน แต่กมลวรรณนั้นขอให้ไอ้ฟ้าอยู่ก่อน จนกว่างานจะจบ งั้น เดี๋ยวสอนขอกลับก่อนนะฟ้า มีธุระน่ะ หนูขอตัวก่อนนะคะแม่ ภัสสรหันไปกล่าวลากมลวรรณและยกมือไหว้ เดินทางปลอดภัยนะลูก กมลวรรณกล่าวพลางยกมือรับไหว้ เดี๋ยวสิสอนจะกลับแล้วเหรอ องอาจเอ่ยถามขึ้นมาทันทีที่เห็นภัสสรเดินผ่านไป อืม จะกลับแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปส่ง ไม่เป็นไรอะ เรามากับลบ เดี๋ยวเรากลับกับลบ ภัสสรเอ่ยตอบโดยไม่หันไปมองหน้าคนที่คุยด้วย ซึ่งวันลบเองก็เดินเข้ามาพอดี เออ สอน อ้าว ลบ กำลังจะโทรตามเลย กลับกันเถอะ ภัสสรพูดสวนเขาออกไปทันที โดยที่ไม่รอฟังว่าเขาจะพูดอะไร คือพอดีเราต้องไปทำธุระให้พ่อหน่อยอะไปส่งเธอไม่ได้แล้วอะ เดี๋ยวสอนกับกับองค์อาจนะ เราไปละเรารีบ วันลบพูดจบก็รีบหันหลังเดินออกไปทันที คราวนี้ให้เราไปส่งได้หรือยัง องค์อาจเอ่ยถาม หากแต่ภัสสรเองก็ยังไม่ตอบ ไปเถอะนะ เราไม่พาไปฆ่าไปแกงที่ไหนหรอก เขากล่าวพลางเดินไปจับแขนของเพื่อนสาวและจูงเธอเดินออกไป ซึ่งภัสสรเองก็เดินตามเขาไปอย่างไม่ค่อยเต็มใจนะ แต่พอพ้นประตูเธอก็สะบัดแขนออก เดี๋ยวเรานั่งแท็กซี่ดีกว่า อะไรอีกล่ะ กับกับเรามันจะเป็นอะไร และดูแต่งตัวแบบนี้เนี่ยนะจะกลับแท็กซี่ ถ้าบังเอิญไปเจอพวกสายหื่นเข้านี่ แย่เลยนะเนี่ย องค์อาจกล่าว และมันทำให้ภัสสรรู้สึกกลัวขึ้นมาตามที่เขาพูด หนุ่มหน้าตี๋แอบยิ้มเมื่อเห็นท่าทีของอีกฝ่าย ก่อนจะตีเนียนคว้าข้อมือเธอและเดินจูงเธอไปยังลานจอดรถ ปล่อยได้แล้ว ฉันเดินเองได้นะ ภัสสรกล่าวและดึงมือออก องค์อาจเองก็ไม่ได้กล่าวโต้แย้งอะไร มีเพียงรอยยิ้มที่ผุดขึ้นมาตรงมุมปากเท่านั้น เชิญครับคุณหนู เขากล่าวและผายมือเชิญหลังจากเปิดประตูรถด้านตรงข้ามคนขับแล้ว ภัสสรมองหน้าและค้อนใส่เขา ก่อนที่จะขึ้นไปนั่ง อีบ้าทำเป็นเล่นอยู่ได้ ไม่รู้เลยไงว่าฉันจะอกแตกตายอยู่แล้ว ภัสสรแอบคิดอยู่ในใจ หลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้า น้ำตาลพยายามมองหาไอฟ้า และเมื่อเธอพบ เธอก็เดินเข้าไปหาทันที ขอน้ำตาลนั่งด้วยคนนะคะพี่ฟ้า อ๋อ ได้สิคะ น้ำตาลนี่แม่พี่ค่ะ ไอฟ้าเอ่ยตอบและแนะนำให้รู้จักกับหญิงสาวที่นั่งอยู่ด้านข้างของตน สวัสดีค่ะคุณแม่ กมลวรรณหันมารับไหว้ พลางเหลือบตามองหน้าลูกสาวเชิงเป็นคำถาม ว่าหญิงสาวคนนี้นั้นคือใคร และไอฟ้าเองก็ดูออกถึงสายตานั้น นี่น้ำตาลค่ะ เพื่อนรุ่นน้องที่มหาลัย เมื่อได้ฟังคำตอบแล้ว กมลวรรณก็ยิ้มและพยักหน้ารับ ก่อนจะแอบหันไปมองหน้าหญิงสาวที่ดูจากสายตาแล้ว คงไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนรุ่นน้องเท่านั้น ระหว่างที่นั่งชมการประมูลอยู่นั้น น้ำตาลก็เอ่ยปากชวนให้ไอฟ้าไปงานวันเกิดเพื่อนของเธอด้วย ซึ่งเป็นคนที่ไอฟ้ารู้จักดี ไอฟ้าจึงตบปากรับคำชวนของอดีตแฟนสาวรุ่นน้อง เพราะเธอเองก็เบื่อเบื่อเซ็งๆอยู่พอดี เมื่อจบงานแล้ว ไอฟ้าจึงขอตัวแยกออกมาจากมารดาเพื่อไปกับน้ำตาล ส่วนกมลวรรณเดินออกมาพร้อมเลขาคู่ใจ หากแต่บังเอิญเดินมาเจอกับนพดลตรงทางออกด้านหลังเข้าพอดี เธอตกใจเล็กน้อย หากแต่ก็ทำตัวให้เป็นปกติที่สุด ก่อนจะเอ่ยปากบอกเลขาให้ไปรอเธอที่รถ ดูทีท่าแล้วอีกฝ่ายคงจะไม่ยอมหลีกทางให้เธอไปง่ายๆ มีอะไรก็รีบพูดมา กมลวรรณเอ่ยถามทันทีที่เลขาของเธอเดินพ้นระยะที่จะได้ยิน คุณทำแบบนี้ได้ยังไง นพดลเอ่ยถามกลับ ฉันทำอะไร ก็ถ้าคุณจะไม่ให้ลูกใช้นามสกุลของผม ผมก็ไม่ว่า แต่มันก็ควรจะเป็นนามสกุลของคุณ ไม่ใช่ให้ลูกของผมไปใช้นามสกุลของสามีใหม่ของคุณแบบนี้ นพดลกล่าวด้วยเสียงที่ดูจริงจัง เพราะเขาคับแค้นอยู่ในอกตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้ยินพิธีกรประกาศชื่อและนามสกุลของไอฟ้า กมลวรรณยกยิ้มที่มุมปากก่อนที่จะกล่าวตอบ นี่คุณคิดว่าไอฟ้าเป็นลูกของคุณสินะ รู้ไว้ด้วยนะ ว่าไอฟ้าไม่ใช่ลูกของคุณ ไอฟ้าเป็นลูกของฉันกับวิลเลียม มันจะไม่ใช่ได้ยังไง ก็ในเมื่อ คุณพ่อคะ เพชรไพลินเอ่ยเรียกบิดาเสียงดังมาแต่ไกล เพื่อเป็นการเตือน เพราะแม่ของเธอนั้นกำลังเดินตามมาอยู่ด้านหลัง ทำให้นพดลต้องหยุดการสนทนาลง กมลวรรณหันไปมองตามเสียง ก่อนที่เธอจะยกมือขึ้นเพื่อรับไหว้จากพลอยไพลิน อ้าว นึกว่าใคร ไม่เจอกันซะนานเลยนะ คงจะสบายดีสินะ เพชรลดากล่าวขึ้นมาหลังเห็นว่าคนตรงหน้าลูกและสามีของเธอคือใคร หากแต่กมลวรรณก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรกลับมา เธอมองหน้าแบบผ่านๆและหันหลังเดินจากไปอย่างไม่สนใจ ดู คุณดู อดีตชู้รักของคุณสิ ฉันอุตส่าห์เอ่ยทัก นพดลถอนหายใจ ก่อนที่จะสาวเท้าก้าวเดินออกไป ทิ้งให้ภรรยายืนหัวฟัดหัวเหวี่ยง โดยมีเพชรไพลินนั้นเดินตามบิดาไปก่อน กลับบ้านกันเถอะค่ะคุณแม่ พลอยไพลินกล่าวก่อนจะเดินเข้าไปประคองมารดาเดินไป หมายจะทำให้ท่านใจเย็นลง คุณพ่อคะ เพชรไพลินเอ่ยเรียกนพดล เขาจึงหยุดเดินให้ช้าลงเพื่อรอลูกสาวของเขาซึ่งกำลังตั้งท้อง ถึงจะอารมณ์เสีย เครียดหรือหงุดหงิดแค่ไหน เขาก็ไม่เคยเอามาระบายลงกับลูก เลยแม้แต่ครั้งเดียว เขาจะใจเย็นเสมอเมื่ออยู่กับลูกทั้งสองคน แต่กับภรรยา เขาก็พยายามควบคุมตัวเองเต็มที่ เพื่อที่จะให้เกียรติ แต่ก็อาจจะมีหลุดบ้างในบางครั้ง แต่ทุกครั้ง เขาก็เลือกที่จะเดินหนี เพื่อลดการกระทบกระทั่งกัน พ่อคะ การที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะหึงหวงสามี มันเป็นเรื่องที่ปกติมากนะคะ ในเมื่อเธอรักสามีของเธอ แต่ถ้าไม่มีอาการหึงหวงเลย นี่สิคะ มันจะดูแปลกมาก เพชรไพลินกล่าวกับบิดา พ่อรู้ พ่อรู้ แต่พ่อแค่มีเรื่องไม่ค่อยสบายใจนิดหน่อยนะลูก พ่อขอเวลาหน่อยนะ เรื่องของไอฟ้าเหรอคะพ่อ นพดลพยักหน้าให้แทนคำตอบ แล้วพ่อว่าจะเป็นไปได้ไหมคะ ที่ไอฟ้าเขาจะไม่ใช่ลูกของพ่อ ไม่มีทาง ไอฟ้าเป็นลูกของพ่อ และเป็นพี่สาวของลูกแน่ๆ พ่อรู้สึกถูกชะตากับเธอตั้งแต่เจอกันครั้งแรกแล้ว องอาจขับรถมาจนถึงหน้าบ้านของภัสสร โดยระหว่างทางทั้งสองไม่ได้พูดจากันเลยแม้แต่สักคำเดียว ขอบใจนะ ภัสสรกล่าวเมื่อรถจอดเทียบสนิทแล้ว แต่ขณะที่เธอจะก้าวลงจากรถ ก็ถูกองอาจนั้นดึงเอาไว้เสียก่อน เดี๋ยวก่อนสิสอน ภัสสรหันหน้ามามองพลางขมวดคิ้วเป็นเชิงคำถาม เอ่อ คือเรา เราให้ องอาจกล่าวก่อนที่จะยื่นกล่องเครื่องเพชรที่เขาประมูลมาได้ให้กับเธอ อะไร ก็เครื่องเพชรที่เราร่วมประมูลมาไง รู้แล้ว แล้วเอามาให้ฉันทำไม ก็เราอยากให้ ไม่ใช่ จริงๆเราตั้งใจประมูลมาให้เธอนั่นแหละ เห็นตอนแรกเธอร่วมประมูลด้วย ของราคาขนาดนี้ ฉันรับไว้ไม่ได้หรอก ภัสสรเอ่ยตอบออกไปเสียงแข็ง หากแต่ในใจเธอตอนนี้มันกำลังตุ้มๆต่อมๆเต็มที อยู่ดีๆ องอาจก็เอาของมาให้เธอแบบนี้ ราคามันไม่ได้สำคัญหรอกนะสอน แต่มันสำคัญตรงที่เราจะมอบมันให้ใครต่างหาก และตอนนี้เราก็อยากให้สอนรับมันไว้ เราตั้งใจเอามาให้เธอจริงๆนะสอน ภัสสรหันไปมองสบตาคนพูด เขาจะรู้บ้างไหมว่าสายตาของเขา มันกำลังมีอิทธิพลต่อหัวใจของเธอแค่ไหน เธอค่อยๆยื่นมือไปรับกล่องมาถือเอาไว้ ให้แล้วห้ามเอาคืนนะ องอาจยิ้มจนตาหยีเมื่อภัสสรยอมรับของจากเขา ไม่เอาคืนหรอก ฝันดีนะ เขากล่าวก่อนที่จะส่งยิ้มให้เธอต่อ ภัสสรรีบก้าวเท้าลงจากรถ เธออยากจะหายตัวไปจากตรงนี้เสียเหลือเกิน รอยยิ้มของเพื่อนชายที่เคยเป็นคู่กัดกัน บัดนี้มันทำให้เธอหวั่นไหวและเขินอายเป็นอย่างมาก สองวันก่อนหน้านี้ ขณะที่องอาจและวัลลภตีแบดมินตันอยู่ด้วยกัน องอาจเอ่ยถามวัลลภออกไปว่าเขานั้นรักภัสสรบ้างหรือเปล่า ทำให้วัลลภสงสัย เพราะนี่ไม่ใช่การถามครั้งแรก ถามอีกแล้ว นี่มึงมีอะไรปะเนี่ย กูถามมึงก็ตอบมาดิวะ ไม่ได้รักวะ ก็อย่างที่กูเคยบอกแหละ ว่าแต่มึงเหอะ มีอะไรถามเรื่องสอนหลายครั้งแล้วเนี่ย ถ้าไม่รัก แล้วมึงคบกันอยู่ทำไม องอาจเอ่ยถามต่อ เฮ้ย ทุกวันเนี้ย กูกับสอนก็เหมือนเพื่อนกันซะมากกว่า ไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่านั้นเลย กูว่าบางทีสอนเขาก็ไม่ได้รักกูหรอก วัลลภเอ่ยตอบตามตรง ถ้าเป็นแบบนั้น มึงกับสอนยกเลิกสถานะแฟนได้ไหมวะ วัลลภหันไปมองหน้าเพื่อนชายทันทีที่ได้ยิน กูชอบสอนวะ องอาจกล่าวต่อ ฮะ มึงอะนะชอบสอน เออ ก็ถ้ามึงไม่ได้รักสอนจริงๆ มึงหลีกทางให้กูได้ไหมวะ นี่มึงพูดจริงเหรอวะองอาจ เออ กูพูดจริง แต่ห้ามเอาไปบอกใครนะไอ้ลบ ไม่งั้นมึงโดนแน่ วัลลภทำหน้าตาเหมือนไม่อยากจะเชื่อ หากแต่เขาดูหน้าองอาจแล้ว ก็รู้ว่าองอาจนั้นคงจะพูดจริงเป็นแน่ ถ้าเป็นแบบนั้น กูก็จะหลีกทางให้ ยังไงยังไงกูกับสอน ก็คงเป็นได้แค่เพื่อนสนิทแค่นั้นแล้วอะ ขอบใจมากไอ้เพื่อนรัก องอาจกล่าวพลางกระโดดเข้ามาสวมกอดวัลลภ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ดีใจอะไรขนาดนี้วะ น้ำตาลน้ำตาล เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มของเธอเอ่ยเรียก พลางกวักมือยิกยิก และเมื่อน้ำตาลเดินมาถึง เพื่อนสาวคนดังกล่าวก็เอ่ยถามขึ้นมาทันที ทำไมวันนี้น้ำตาลมากับพี่ฟ้าได้อะ รีเทิร์นเหรอ เปล่าอะ บังเอิญเจอพี่เขาที่งานประมูลเลยชวนมาด้วย น้ำตาลเอ่ยตอบ อ๋อ ก็นึกว่าจะกลับมาคบกันซะอีก ก็อยากอยู่แหละ แต่เคยตามงอตั้งนานแล้ว พี่ฟ้าก็ไม่ใจอ่อนสักที แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมวันนี้ถึงยอมมาด้วยเฉยเลย น้ำตาลเอ่ยตอบ ตาลลองเข้าไปดูคลิปพี่ฟ้าในช่อง YouTube ดิ คลิปล่าสุดอะ ดูทรงเหมือนคนผิดหวังอะไรสักอย่าง แต่ฉันว่ายังไงก็คงเรื่องความรักแหละ ประกาศหยุดลงคลิปไม่มีกำหนดเลยอะ เพื่อนสาวของน้ำตาลเอ่ยบอก สวัสดีเพื่อนๆ และพี่น้องทุกคนนะคะ หลังจากลงคลิปนี้แล้ว ฟ้าอาจจะไม่ได้มาลงคลิปให้ทุกคนได้ชมอีกนาน หรืออาจจะตลอดไป ฟ้าเจอปัญหาบางอย่าง ที่มันทำให้ฟ้าไม่มีแรง และไม่มีกำลังใจเลย ฟ้าต้องขอโทษทุกคนที่ติดตาม และคอยให้กำลังใจฟ้ามาตลอดด้วยนะคะ ถ้าหากอนาคต ฟ้าเรียกหัวใจของตัวเองกลับมาได้ เราคงพบกันใหม่อีกครั้ง หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ดูอะไรอยู่นะหมอ ดูคลิปของไอฟ้านะคะพี่เพชร พลอยเข้าใจว่าฟ้าคงรู้สึกแย่ ไม่ต่างจากพลอยเลย วันนี้คุณพ่อก็เล่าให้ฟัง ว่าแม่ของไอฟ้าบอกว่าฟ้าไม่ใช่ลูกของพ่อ แต่ยังไงพ่อเราก็ไม่เชื่อ จะหาทางไปคุยกับคุณวันให้รู้เรื่อง เพชรไพลินกล่าว ถ้าไอฟ้าไม่ใช่ลูกของพ่อ ไม่ใช่พี่สาวของเราก็คงดีนะคะ พลอยไพลินกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ การที่ต้องพบเจอกับไอฟ้าในวันนี้ มันทำให้ความรู้สึกเธอแย่ลงกว่าเดิม เพชรไพลินเองก็พอจะรู้ แต่เธอก็คงช่วยอะไรไม่ได้มากไปกว่าการปลอบใจ ชนค่ะพี่ฟ้า น้ำตาลกล่าวพลางยื่นแก้วเครื่องดื่มในมือ ไอฟ้าเองก็ยื่นแก้วไปชนกับแก้วของน้ำตาล ก่อนที่จะยกดื่มจนหมดแก้ว ก่อนหน้านี้หลังจากทำงาน เธอก็มักจะดื่มจนเมากลับบ้านแทบทุกวัน วันนี้ก็คงเป็นอีกวันที่เธอคงเมากลับบ้านอีกตามเคย เสียงเพลงที่ดังกึกก้อง เมื่อความเมาได้ที่ เหล่าหนุ่มสาวต่างพากันโยกย้ายใส่ลีลากันอย่างสนุกสนาน ไม่เว้นแม้กระทั่งเจ้าของงานวันเกิดเอง หากแต่กลับเป็นน้ำตาลเองที่ไม่ค่อยดื่ม ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของเธอ เธอจะดื่มแค่พอเป็นพิธีเท่านั้น เพราะเธอไม่ค่อยชอบกับความเมา เธอรู้สึกว่ามันทำให้เธอทรมานมาก วันนี้เธอจึงได้มีโอกาสขับรถ พาไอฟ้ามาส่งที่บ้าน เดี๋ยวค่ะพี่ฟ้า ถอดรองเท้าก่อนสิคะ น้ำตาลกล่าวขณะที่ตัวเองประคองคนเมาเข้าบ้านอยู่ ซึ่งก็มีแม่บ้านเข้ามาช่วยประคองเอาไว้อีกทาง คุณหนูจะนอนที่นี่หรือว่าจะกลับคะ ถ้าไม่กลับพี่จะได้ปิดบ้านเลย มนเอ่ยถามหญิงสาวแปลกหน้า ขณะที่เธอพาไอฟ้ามาส่งที่ห้องแล้ว เอ่อ ปิดเลยก็ได้ค่ะ น้ำตาลเอ่ยตอบออกไป เธอรู้สึกง่วง และคิดว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงก็เช้าแล้ว นอนสักงีบน่าจะดีกว่า เพราะบ้านของเธอนั้นก็ค่อนข้างไกลจากบ้านของไอฟ้ามาก ปวดหัว เสียงไอฟ้าบ่นงึมงำ น้ำตาลจึงไปเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดหน้าเช็ดตัวให้ ก่อนที่จะวางผ้าเอาไว้ที่หน้าผาก ไอฟ้าลืมตาสลึมสลือขึ้นมา หมอ ฟ้าปวดหัว ปวดมากเหรอคะพี่ฟ้า อยากไปหาหมอแล้วคะ ให้น้ำตาลพาไปโรงพยาบาลไหมคะ น้ำตาลเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง เธอเองก็ไม่เคยเห็นไอฟ้าเมาไม้ขนาดนี้ แต่อยู่ๆ ไอฟ้าก็ดึงตัวเธอลงไปกอด และจูบไปที่ปากของเธอ น้ำตาลตกใจจึงรีบดันตัวเองขึ้นมาจากไอฟ้าทันที แต่ไอฟ้าเองก็ยังดื้อรั้น ดึงตัวน้ำตาลให้ลงมานอนข้างๆเธอ และจูบน้ำตาลอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้น้ำตาลกลับไม่ปฏิเสธ เธอปล่อยตัวปล่อยใจไปกับรสจูบอันหนักหน่วงของอดีตคนรัก เพราะลึกๆแล้ว เธอเองก็ยังคงคิดถึงไอฟ้าอยู่เสมอ ร่างสูง บิดยืดตัว และแขนขาไร้ความเมื่อยล้า ก่อนที่จะหยุดชะงักไปด้วยความตกใจ ที่บังเอิญว่าตัวของเธอไปสัมผัสกับร่างกายใครอีกคนหนึ่งเข้า เธอหันไปมองคนข้างๆอย่างช้าๆ น้ำตาล ไอฟ้านิ่งอึ้งไปชั่วครู่ เธอกำลังใช้ความคิดทบทวนถึงเรื่องราวเมื่อคืนที่ผ่านมา ความทรงจำชัดบ้างเลือนลางบ้าง ผุดขึ้นมาในหัวของเธอ เธอจำได้ว่าเธอไปกับน้ำตาล และก็เริ่มเมามาก น้ำตาลมาส่งเธอที่บ้าน หากแต่สัมพันธ์สวาทที่เกิดขึ้น มันแทบไม่มีใบหน้าของน้ำตาลอยู่ในความทรงจำของเธอเลย แต่มันกลับเป็นอีกคน คนที่เธอรัก รักจนหมดหัวใจ นี่เราเมาขนาดเห็นน้ำตาลเป็นหมอเลยเหรอ เธอคิดในใจ อ้าว พี่ฟ้า ตื่นแล้วเหรอคะ เสียงหวานจากคนที่นอนเปลือยอยู่ด้านข้างดังขึ้น ไอฟ้าค่อยๆหันหน้าไปมอง เธอยิ้มให้น้ำตาลเล็กน้อย เอาจริงๆเธอก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี จึงได้แค่ยิ้มไปเท่านั้น พี่หายปวดหัวหรือยังคะ อืม ก็ยังมึนๆอยู่นะคะ น้ำตาลคะ พี่ขอโทษนะ เมื่อคืนพี่เมามากจริงๆอะ น้ำตาลรู้ค่ะ พี่ฟ้าไม่ต้องขอโทษหรอกนะคะ น้ำตาลเต็มใจให้มันเกิดขึ้นเอง น้ำตาลคิดถึงพี่ฟ้าอยู่ตลอดเลยรู้ไหมคะ เธอกล่าวและหมุนตัวหันไปสวมกอดไอฟ้าเอาไว้ ไอฟ้านิ่งเงียบ เพราะเธอไม่รู้จะพูดอะไร จะให้เธอบอกไปว่าเธอไม่ได้ตั้งใจ เธอเมาเลยคิดว่าน้ำตาลคือคนอื่น ก็คงจะดูแย่เกินไป ถ้าพี่ฟ้าไม่มีใคร เรากลับมาคบกันใหม่ได้ไหมคะ เสียงของน้ำตาลดังขึ้นมาระหว่างที่ไอ้ฟ้ากำลังครุ่นคิด คำถามนี้มันทำให้เธอคิดหนักไม่น้อย บางทีน้ำตาลอาจจะช่วยให้เธอลืมหมอก็ได้นะไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้านั้นคิดอยู่ในใจ และในความคิดของไอ้ฟ้า น้ำตาลก็ไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีเลย เมื่อเห็นร่างสูงยังคงเงียบ น้ำตาลจึงเงยหน้าขึ้นไปมอง ไอ้ฟ้าเหลือบตามองคนที่นอนกอดเธออยู่ ก่อนที่จะยิ้มให้และพยักหน้าเบาๆ ซึ่งแค่นั้นมันก็ทำให้น้ำตาลนั้นยิ้มกว้างออกมาในทันที ก่อนที่เธอจะยื่นจมูกไปหอมแก้มไอฟ้า ซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่หลายครั้ง ใครมาส่งแกอ่ะฟ้า ภัสสรเอ่ยถามทันทีที่ไอฟ้าเดินมาถึงโต๊ะ ไอฟ้าถอนหายใจออกมา ตาดีจังเลยนะแก เธอกล่าวพลางคิดในใจว่าภัสสรชวนเธอออกมาบอกว่ามีเรื่องจะปรึกษา แต่ถ้าเธอบอกเรื่องของน้ำตาลออกไป คงต้องกลายเป็นคุยเรื่องของเธอแทนแน่ๆ แล้วเราควรบอกหรือไม่บอกดีนะ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องคิดนาน ภัสสรกล่าวออกมา เธอดูออกว่าเพื่อนตัวดีกำลังจะโกหกเธออยู่แน่ๆ ไอฟ้าทำหน้าเหนื่อยใจที่เพื่อนตัวดีของเธอนั้นก็รู้ทันเธออีกแล้ว น้ำตาล ฮะ นี่แกมากับยายเด็กนั่นได้ยังไง เบาๆสิสอน นี่ร้านกาแฟนะไม่ใช่บ้าน แล้วไอฟ้าก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ภัสสรฟัง รวมถึงเรื่องที่เธอตอบตกลงกลับไปคบกับน้ำตาลด้วย นี่แกจะบ้าเหรอฟ้า แกไม่ได้รักน้ำตาลสักนิด แล้วแกจะไปคบกันทำไม และที่สำคัญ ฉันไม่โอเคกับนาง นี่แกยังจะผูกใจเจ็บกับน้ำตาลอยู่อีกเหรอสอน เรื่องมันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะนะ ภัสสรทำหน้ามุ่ย เธอไม่ค่อยพอใจนะ แกตั้งใจจะคบกับน้ำตาลเพื่อลืมหมอพลอยใช่ไหม ไอฟ้า สีหน้าเศร้าสร้อยลงทันทีเมื่อได้ยินชื่อนี้ ฉันเคยรักน้ำตาล บางทีฉันอาจจะรักเขาได้อีกครั้ง อีกอย่างน้ำตาลก็โตขึ้นมาก ดูมีเหตุผลขึ้น คงไม่มาหาเรื่องหึงหวงแกกับฉันหรอกนะ ไอฟ้ากล่าวและฝืนยิ้มออกมา ว่าแต่แกเถอะ ไหนว่ามีเรื่องอะไรจะปรึกษา ว่ามาได้ละ
เรื่องของฉันเอาไว้ทีหลัง เอาเรื่องของแกก่อน ภัสสรเอ่ยตอบ ทำให้ไอฟ้าต้องถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่